ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ นิดเดียวนิดเดียว สนใจก็สมัครกันเลยนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะ มันกับที่บอกกันตอนแรกเลยมาดูสิหลี่เกี่ยวฮวกจะครึ่งหมื่นได้หรือไม่สบายสบายบอกไว้ก่อนเลย
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel มาวันนี้ก็มาจากกังในเกม Mahjong Ways 2นี่กับงบ9 บาทเลยแม่งเอ้ยตังเหลือแม่เอ้ยถอนมันกองทองเกือบหมกแม่งเหลือเสีย9 บาทรู้วังนี้บอกอัตราการแตก 98% กับ Mahjong Ways 2จะมากังหรือเปล่ามาเหลือ4 บาทแล้ว <laughs> ยังไง นี่หลี่เกี่ยวฮวกไม่มีหวังตายบอกว่า never die นี่มา อย่างนั้นแหละค่อยๆปังกันไปก่อนนะ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ากันมาใหม่ด้วยนะอัวหลี่เกี่ยวฮวก Channel นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ให้กันด้วยนะ นี่มาเรื่อยๆเลย นี่ตอนนี้กำลังแตกมันก็จะมาแบบนี้แหละมาแบบนี้จุกๆเลย90 บาท นี่ชุบชีวิตชุบชีวัน โอ้ยถ้าเกิด bet เป็นร้อยนี่แตกเป็น12,000เลยนะโอ้ยเสียหลายช้ำมักเลยแหมถอนตังเกือบหมดวังกองโอ้ยทองไปซื้อทองมาเว้ย ทองกำลังขึ้นกำลังลงซื้อมาสะสมไว้ก่อนนี่เล่งจงซื้อทองได้คลิกดูเอาเองแล้วกันถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบหลีเกี่ยวพวกอย่างนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์กันเลยนะไปสมัครกันเลยช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นลีสำหรับ ลูกค้าใหม่สมาชิกใหม่กันเลยมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหลีเกี่ยวหัวกันเลยนะมาเดี๋ยวยังไงนี่225 บาทค่อยๆปังกันไป นี่กำลังแตกกันเลยกำลังแตกกันเลยมาดีมาลี มาวินสามัญอย่างนั้นเลยโอ้ยยาวไปยาวไปนี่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 ไปคูหน้ายาวไป มันต้องแบบนี้สิวะเฮ้ย เนี่ยเจอกับเทพสล็อตอย่างหลีเจ้าพวกนี้เหลือ9 บาทสุดท้ายก็ตีขึ้นมา800 กว่าบาทเลยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา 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 <laughs> ไปกลางบ่อนี่เบ็ด30 บาทไปเลยทุนเยอะแล้วตอนนี้กำลังจะแตกมันก็ต้องใส่เบ็ดไอ้หนักๆกันแบบนี้ ค่อยๆตั้งกันไปทีละนิดทีละหน่อยไม่ต้องลิกไม่ต้องลง มายาวไปยาวไปมาอัดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาลีวะจุ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเอ้ยมาหน่อยดีวะปุ๊บปั๊บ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  มาดีวะโอ้ย ปุ๊บปั๊บมา แม่โอ้ย bet เพิ่มแม่งเลยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยดิเอ้ยมากันหน่อยดิวะโอ้ยมานี่ก็ bet เพิ่มเป็น50 บาทนะโบนัสกำลังจะแตกเราต้องจักไปเว้ยอย่าให้หยุดอย่าหยุดยั้งเอ้ยรู้ทุนของตัวเองด้วยนะว่ามีกี่บาทนะ
东园一点红，
มาวิน
五条，
อย่างนั้นเลย1,680นี่ สวดยอดไปเลยสวดยอดไปเลย มาไปกันต่อมา3 2 1โอ้โหย ยังไงลียังไงลีมาหมุนมาดิมาแหม่ปิดหน่อยปิดหน่อยแม่งเลยเร็วเกินไปแม่งเลยต้องช้าๆเลยพาสามเล่มโอ้ย มา มาดิมาไปออโต้กันไปชิปสปริงมาช้าๆมาอัดไปมาดิไหมมาไหมมาไหมหนีสลับความเร็วช้าเร็วช้าช้าเร็วนี้มานี่มา400วินมาคู่นี่มา720มาไหมวังนี้ไปกันบอกไปกันบอก900ยังไงดอกนี้นี่1,800มาเลยเว้ย550มาปุ๊บนี้เวลาแตกแตกกันแบบนี้เลย ยาวไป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  มันต้องแบบนี้สิวะระดับหลี่เกี่ยวฮวดเว้ยมาตอนนี้ยังไม่แตกใหญ่ยังไม่แตกใหญ่ยังไม่แตกใหญ่ มาขอสัก10,000สิวะมาจะขึ้นหมื่นไหม ขึ้นหมื่นเดียวขึ้นหมื่นเดียวนี่อีกนิดเดียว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  สนใจก็สมัครกันเลยนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะ เหมือนกับที่บอกกันตอนแรกเลย มาดูสิหลี่เกี่ยวฮวดจะครึ่งหมื่นได้หรือไม่สบายสบายบอกไว้ก่อนเลยมามานี่ยังไงตอนนี้มานี่ทางกระดานวินโอ้โหลวดไปดิ5,500โอ้ลวดไปดิโอ้ย โอ้ยไอ้ยาลังกา นี่5,900แตกไปดิ14,000เลี้ยว มาดีมาโอยังมาต่อเนื่องอยู่อีปรับก็ไปปรับไปถึง20,000ลีได้ไหม20,000 20,000นี่600เลี้ยวไปนี่กำลังแตก3,600เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวอีกฝั่งเดียวโอ้ย โอ้ขอ10,000ไล่20,000ดูถุง9 บาทจัดไป20,000นี่เวลามันแตกมันแตกกันแบบนี้เลยแล้วแตกไม่ธรรมดาแตกที่หลี่เกี่ยวฮวดนี่ มาจองเวสองเทสุกอ้วกก็ไปชิกเองเลย นี่โอเคพอเลี้ยวพอเลี้ยวสำหรับวันนี้นะเกมหน้าเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ